เจ้า สวัสดีเจ้าก็สามนาสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเจ้า วันนี้ก็สามนาจะพาเพื่อนๆมาทำไส้อั่วนะเจ้าเนาะไส้อั่วทางเหนือ นี่หมู ตีประเทศญี่ปุ่นนะเจ้า หมู เนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ย บดอะ กึ่งหนึ่งจะเป็นเนื้อหมูนะเจ้ากึ่งหนึ่งจะเป็นเนื้อวัวนะเจ้า อ่าเนื้อ หมูล้วนๆแล้วก็เนื้อวัวล้วนๆนี่ หาได้ยากนะเจ้า หาได้หาได้อยู่แต่ว่ามันส่วนมากมันจะผสมกันนะเจ้าเนาะ หมูครึ่งหนึ่งวัวครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็สามนาก็ซื้อมาแพ็คหนึ่ง แล้วก็นี่ เนื้อหมูแผ่นก็สามนาจะเอามาหั่นหั่น นะเนาะ แล้วก็นี่ ตะไคร้ <laughs> ตะไคร้ ตะไคร้หั่นไปแล้วสองหัวเจ้านี่จะใส่แล้วก็ใบมะกรูด กระเทียมหัวหอม ผักชีบะหมี่เนาะเจ้าเนาะก็สามนาใจแบบนี้แล้วก็ อ่าอันนี้ ราก รากต้นหอมนะเจ้าเนาะ แล้วก็เครื่องเทศเครื่องเทศเครื่องเทศนี่ก็สามารถจะใส่นิดเดียวนะเจ้าเพราะว่า คนต่างชาติ กินตัวเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็พริกแห้งก็สามารถมาใส่นะเจ้าเนาะ เพราะว่ามันเผ็ด ถ้าทำกินเองนี่ใส่ ได้สบายเลยเนาะเจ้าเนาะ นี่ขอหั่น ก่อนอื่นจะเอา บดก่อนนะเจ้าเนาะ เจ้าหลังจากที่เฮานี่แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอามาคลุก กับนี่แหมกำนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวจะมาคลุกเข้าอีกทีนึง กระเทียมจะเยอะไอหัวหอมจะเยอะไปเพราะว่า เนื้อหมูมันน้อยนะเจ้าเนาะ เอาออก เนาะ โอเค แล้ว โอ้ แป๊บหนึ่งเด้อเจ้าเด้อ เจ้าเฮาก็ ตำให้ เข้ากันแล้วเนาะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วเนาะเจ้าเนาะเฮาก็มาหั่นหมู เออหมู นี่ งามงามเจ้าสดสดเนื้อหมูเห็นปะ อืม อย่างทั้งงาม นี่หมูแผ่นเนาะเจ้าเนาะหมูสไลด์เนาะ หมูสไลด์ ลำมามีดก็ลลลลลลจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเจ้าเนาะ นี่ก็มาใส่นี่เลยเจ้า แค่นี้เจ้าจะใจประมาณแค่นี้ เนาะ เจ้าเนี่ยก็มาปรุงรส เนื้อหมูยังงามแต่ เอาละรสดี ไทย จะมาจะใส่ซุปไก่นะคะ ซุปไก่ โอเค หนึ่ง ตัด รสชาติ โอเค เดี๋ยวขอคนก่อนเนาะเจ้าเนาะ คลุกเคล้านะเจ้าเนาะ คลุกเคล้า ให้เข้ากัน ทันไรก็หอมแล้ว แป๊บนึงด้วยงามงามเจ้าเนื้อหมูโอ้โหเยอะจังเลย ใส่ น้ำมันหอยไปช่วยหน่อย ลืมไปนะเจ้า ลืมไปนะเจ้า โอ้เจนะไก่กันนะเพื่อนๆ นี่นะคะ สาวนาซื้อมา ไส้นะจ๊ะเนาะ ไส้หมู ภาษามนาไป ซื้อ ตีอ่า โรงงานหมูนะจ๊ะเนาะ โรงงานหมู โรงงานทำไส้ ไส้กรอก ไส้กรอกไส้อั่ว อ่า เบกง หมูแฮมมันนะจ๊ะเนาะ นั่นแหละภาษามันมาไปสื่อเดี๋ยวก็แป๊บนึงด้วยเจ้าเนาะ นี่นะเจ้า เดี๋ยวขอล้างก่อนนะเจ้าเนาะนี่ สามนาก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าเนาะใจกล้วยเนาะเจ้าเนาะ ใส่ถุงมือจะถนัดกว่านี้ โอ้ สโตมาเตสโตมาเต แป๊บหนึ่งเด้อเจ้าเนอะ เกาแล้ว ใส่กรอก ใส่อัว <laughs> ใส่อัว ใส่ไปเนาะเจ้าเนาะ ขอยัดให้มันเต็มๆมันเด้อเจ้าเด้อ เก้านาทีแล้วเจ้านี่เราก็ ยัด ได้อันหนึ่งแล้วเนาะก็เหลืออยู่ประมาณแค่นี้เนาะ เดี๋ยวก็สามนาก็จะ ทำให้หมดนี่นี่เดี๋ยวจะเอานึ่งก่อนเนาะเจ้าเนาะ เจ้านี่ ยาวประมาณแค่นี้เนาะเจ้าเนาะ เพราะว่ามันนึ่งกว่าสาวมันน้ำแกนน้อย อันนี้แบบ บ่ บ่ตึงเกินไปบ่เข่งเกินไปนะเจ้า แต่ถ้า ตึงเกินไปนี่ แน่นเกินไปนี่เดี๋ยวมันจะแตกนะเจ้าเนาะ ไส้อั่วนี่ จะฮื้อล้ำจะฮื้ออร่อยนี่อยู่ที่ในติบกันปรุงนะเจ้า ภาษามนาได้ไป ถ้ากลับเมืองไทยภาษามนาจะไปซื้อกินที่กาดแม่ทานะเจ้าเนาะ จะมีอยู่ติดจะมีอยู่หันจุดหนึ่งกาดแม่ทาที่เป็นย่าง ไส้อั่วย่างหมูย่างอย่างนั้นเจ้า มีอยู่เจ้านั่นแหละเจ้า เจ้านั้นล้ำล้ำกาดแม่ทา เจ้านี่ก็สามารถจะเอานึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวนึ่งแล้วเอามา ปะกันเนาะเจ้าเนาะ คดอยู่ในนี่เลยเอา นี่ หมู หมูสิง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาปะกันเนาะเจ้าเนาะ เจ้านี่ก็อันที่สอง อันที่สองอันน้อยๆเจ้าก่อนจะนึ่งก็ เอาไม้ ตั้งลมก่อนด้วยเจ้าเด้อ โอเคละเจ้า เดี๋ยวจะนึ่งต่อเนาะเจ้าเนาะ แป๊บเน้อ เจ้าเนี่ยก็นึ่งเรียบร้อยแล้วนี่ ก็ได้ไส้อั่วที่หอม หอม หอม เดี๋ยวจะมาทอดเขาจะเอามาทอดทำกำหน่อยเจ้าเนาะ จะกินแบบนี้เลยก็ได้เพราะว่านึ่งสุกแล้วนะเจ้า นึ่งสุกแล้วเราก็อ่าเดี๋ยวพ่อสาวนาจะเอาทอด อีกทีหนึ่งเนาะเพื่อให้ อ่าสีสันให้เคียม ให้ มีสีมีสีสันน่ะเจ้าเนาะเดี๋ยวพ่อสาวนาจะเอาทอด เจ้าวันนี้ก็ขอไปก่อนเจ้าขอบคุณทุกคนที่รับชม พ่อสาวมานาเนาะ หลากหลายสไตล์ ชีวิตประจำวัน การอยู่การกิน เจ้าเนาะ หอมมากๆเลยเพื่อนๆ อืม แน่นมากๆ เลย เจ้า ขอบคุณทุกคนตี้เข้าติดต๋ามครัวสาวบ้านนาเนาะเจ้าเนาะ ตลอดมา ทั้งกะตี้ติดต๋ามเข้ามาใหม่เนาะเจ้าเนาะ ขอบคุณเจ้า วันนี้ไปก่อนเจ้า ปะกั๋นปบกั๋นวันหน้าเนาะเจ้าเนาะ เจ้า สวัสดีเจ้า ฮักทุกคู่ทุกคนนะเจ้าเนาะ ใผตี้บ่สบายหยังก็ฮักษาสุขภาพตวยนะเจ้า เดี๋ยวนี้อากาศเมืองไทยก็ฮ้อนเนาะเจ้าเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเจ้าเนาะ เจ้า